พระคือองค์ราชาในใจราช พระคือปราชญ์ปรีชามหาศาล พระคือแสงส่องชีวิตจิตสราน พระภูบาลคือกำลังของแผ่นดิน หยาดเสโทแก้ทุกข์เพื่อสุขแท้ พระไทยแผ่กว้างกว่าชลาสิน พระดำริเลิศล้ำไทยทำกิน องค์บดินทร์ดังบิดรสอนเกื้อกูล ขอถวายพระพรชัยด้วยใจภัก พระทรงศักดิ์มั่นคงทรงไอศูนย์ เป็นประทีปส่องไทยให้ไพบูลย์ พระเพิ่มพูนบารมีแผ่สกล ขอพระองค์ทรงพระเจริญประเสริฐ ขอทรงเลิศจตุรพิธประสิทธิผล พระชนยิ่งยืนนานสลานพิมล ขอเทพดล น้อมเทิดไท้ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พร้อมด้วยกรรมการสภามหาวิทยาลัย คณาจารย์ นักศึกษา และบุคลากรทุกหมู่เหล่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงข่าวของทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่เราออกอากาศทางช่อง CMRUCHANNEL ครับซึ่งเป็นระบบเคเบิลทีวีภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รวมทั้งช่อง วี ที วี เคเบิลทีวีครับเป็นประจำทุกสัปดาห์เพื่อที่จะนำเสนอข่าวสารกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับในสัปดาห์นี้เราไปเริ่มต้นกันที่นักศึกษาคณะครุศาสตร์คณะ ครุศาสตร์ครับสาขาวิชาสังคมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับได้จัดการสัมมนาทางวิชาการเรื่องไทยใหญ่กับการเข้าถึงสิทธิ์ในประเทศไทยครับเพื่อเป็นการศึกษาค้นคว้าด้านสังคมศาสตร์เกี่ยวกับชาติพันธุ์รวมทั้งการย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ในประเทศไทยครับ ที่ห้องประชุมเอื้องไอยเลศชั้นห้าอาคารคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์มนตรีสิริจันชื่นให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดการอบรมสัมมนาทางวิชาการเรื่องไทยใหญ่กับการเข้าถึงสิทธิ์ในประเทศไทยซึ่งงานนี้จัดขึ้นโดยนักศึกษาชั้นปีที่สี่สาขาวิชาสังคมศึกษา ขออภัยครับสาขาวิชาสังคมศาสตร์คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิของคนไทยใหญ่ครับที่เข้ามาในประเทศไทยซึ่งนักศึกษาสามารถนำเอาความรู้ที่ได้ไปใช้เป็นแนวทางและปรับใช้ในการเรียนการสอนของนักศึกษาต่อไปในอนาคตหลังจากสำเร็จการศึกษาครับ ซึ่งก็จะศึกษาถึงผลกระทบของชนชาติไทยใหญ่ที่มีต่อคนไทยซึ่งภายในงานครับก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ คุณชัยพงษ์สำเนียงนักวิจัยสถาบันศึกษานโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เดินทางมาให้เกียรติบรรยายเรื่องการเข้ามาของไทยใหญ่และสิทธิที่ได้ของไทยใหญ่ในประเทศไทยคุณพิสิทธิ์นาศรีนักวิชาการและอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับที่ให้เกียรติเดินทางมาบรรยายเรื่องผลกระทบของไทยใหญ่ต่อคนไทยรวมถึงการศึกษากับคนไทยใหญ่ซึ่งจะมีคณาจารย์และนักศึกษาของคณะครุศาสตร์เข้าร่วมรับฟังกันครับ ส่วนนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยคณะครุศาสตร์ก็มีกิจกรรมการสัมมนาทางวิชาการเช่นกันครับซึ่งในครั้งนี้ครับนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยได้จัดการอบรมสัมมนาทางวิชาการเรื่องการพัฒนาแบบเรียนเพื่อการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยสำหรับครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับเพื่อเป็นการสร้างองค์ความรู้ให้กับนักศึกษาในแขนงวิชาสาขาวิชาภาษาไทยครับ งานนี้จัดขึ้นที่ห้องประชุมเอื้องสายส่องแสงชั้น สาม อาคารเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยได้จัดการอบรมสัมมนาทางวิชาการเรื่องการพัฒนาแบบเรียนเพื่อการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยสำหรับครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการผู้ให้ผู้เข้าร่วมรับการสัมมนาได้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาแบบเรียนเพื่อการจัดการเรียนการสอนและมีแนวทางในการพัฒนาแบบเรียนภาษาไทยในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งนักศึกษาต่างก็จะได้ตระหนักถึงการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดการเพื่อให้เกิดการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนที่นำสมัยนำไปใช้น่าสนใจมุ่งเน้นสร้างความรู้ให้กับผู้เรียนอันเป็นสิ่งที่สำคัญในการประกอบวิชาชีพของนักศึกษาในอนาคตครับ ซึ่งภายในงานก็ได้รับการให้ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญวิทยากรอาจารย์ดรศศิธรอินตุลอาจารย์ประจำสาขาวิชาหลักสูตรการสอนคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่ให้เกียรติเดินทางมาบรรยายให้ความรู้เรื่องการพัฒนาแบบเรียนเพื่อการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยสำหรับครูภาษาไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งภายหลังครับก็ยังภายหลังการบรรยายก็ยังได้มีการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปฝึกปฏิบัติการพัฒนาแบบเรียนเพื่อการจัดการเรียนการสอนโดยนักศึกษาผู้เข้าร่วมรับการอบรมครับ ส่วนสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศครับก็ได้จัดกิจกรรมให้นักศึกษาและคณาจารย์ได้มีส่วนร่วมในการคัดเลือกหนังสือเข้าสู่หอสมุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ที่ลานกิจกรรมบริเวณด้านหน้าสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ก็ได้จัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมการจัดหาหนังสือเข้าห้องสมุดซึ่งเกิดจากความร่วมมือของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศรวมถึงร้านค้า ที่มาเข้าร่วมงาน Book and ไอ ที Fair ครับที่มาที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่มีจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้เข้าถึงแหล่งทรัพยากรทางการศึกษาและใช้สารสนเทศสำหรับกระบวนการเรียนรู้การเรียนการสอนและการวิจัยโดยก็มีการประสานงานจากหน่วยงานต่างๆที่เป็นแหล่งให้บริการหนังสือตำราทางวิชาการเป็นการระดมหนังสือตำราทางวิชาการอีกเพื่อให้อาจารย์นักศึกษาบุคลากรจนถึงบุคคลทั่วไปครับสามารถเลือกซื้อหนังสือที่น่าสนใจจากผู้จำหน่ายและผู้ผลิตโดยตรงและยังเป็นช่องทางในการแนะนำหนังสือเอกสารสิ่งพิมพ์อันเป็นประโยชน์ในการศึกษาเข้าสู่หอสมุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่จะไว้ให้สำหรับคณาจารย์นักศึกษาทำการศึกษาและค้นคว้าวิจัยต่อไปครับ ส่วนสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับก็ได้มีการเตรียมความพร้อมของนักศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับได้จัดการปฐมนิเทศนักศึกษาตามโครงการนักศึกษาแลกเปลี่ยนและบุคลากรอาเซียนครับ งานนี้จัดขึ้นที่ห้องเอื้องไอยเลศชั้นห้าอาคารคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรรมกิจธรรมโมท่านเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการปฐมนิเทศนักศึกษาตามโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาบุคลากรอาเซียนพร้อมทั้งยังได้กล่าวให้โอวาทแก่นักศึกษาภายหลังจึงได้มีการจัดอบรมให้ความรู้โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิดรคมกฤษจองบุญวัฒนานักการทูตชำนาญการกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศครับที่ให้เกียรติเดินทางมาบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อเรื่องประชาคมอาเซียนและการเตรียมความพร้อมของนักศึกษาและบุคลากรระดับอุดมศึกษาและยังได้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Tell Me More โดยเจ้าหน้าที่สถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งหลังจากการอบรมในครั้งนี้ตามโครงการจะได้จัดให้มีการอบรมอีกสองครั้งครับคือในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมและ สี่ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ในการศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์โครงสร้างสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมการสื่อสารข้ามวัฒนธรรมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศยุทธศาสตร์การพัฒนาของภูมิภาคครับจากนั้นจะได้จัดให้มีการสอบคัดเลือกนักศึกษาเพื่อที่จะเดินทางไปศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนยังประเทศต่างๆในอาเซียนไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวพม่ากัมพูชาซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนักศึกษาเข้าร่วมรับฟังการอบรมครับ ส่วนทางด้านสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับก็ให้การต้อนรับนักวิชาการดรฮัสซันมาริแกนครับซึ่งเป็นนักวิชาการ ของประเทศมาเลเซียครับที่ได้เดินทางมายังประเทศไทยแล้วก็ได้มีโอกาสมาพบกับนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ที่ห้องมินิเธียเตอร์ชั้นสี่อาคารเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับให้การต้อนรับดรฮัสซันมาริแกนครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเสริมสร้างสุขภาพและสิ่งแวดล้อมจากประเทศมาเลเซียในโอกาสเดินทางเข้ามาศึกษาดูงานการจัดการเรียนการสอนกระบวนการผลิตบัณฑิตและมหาบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่พร้อมทางดรฮัสซันครับก็ยังให้เกียรติมาบรรยายพิเศษเรื่องการเสริมสร้างสุขภาพและสิ่งแวดล้อมในประเทศมาเลเซียซึ่งภายในงานครับก็ได้จัดให้มีกิจกรรมบรรยายแนะนำประวัติผลงานการบรรยายให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาของสาขาวิชาสาธารณสุขมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับซึ่งก็มีนักศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาทั้งปริญญาโท หลายจากหลายมหาวิทยาลัยครับเข้าร่วมรับฟังกันครับ ไปดูกันที่ข่าวกีฬากันบ้างนะครับนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้จัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ของนักศึกษาภายในคณะวิทยาศาสตร์ซึ่งในครั้งนี้ได้จัดติดต่อกันเป็นครั้งที่เจ็ดครับ ที่โรงยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกันทิมาพิชัยครับท่านเป็นคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษาจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีครับไซสปอร์ตครั้งที่เจ็ดซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษาจากทุกสาขาวิชาคณะของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้เกิดความรักและความสามัคคีในกลุ่มก้อน รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริม ให้การ ส่งเสริมการแสดงออกในทางที่ถูกต้อง ในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดซึ่งภายในงานครับก็ได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆเช่นกีฬาฟุตซอลกีฬาพื้นบ้านหรรษารวมถึงการประกวดกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ซึ่งก็สร้างสีสันให้กับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้เป็นอย่างดีครับคุณผู้ชมครับและใน ช่วงนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่กันแล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมวันนี้ผมแล้วก็ทีมข่าวทุกคนจากลากันไปก่อนครับพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ